นี่เรา มาถึงหุบเขาเสือกระโจน แต่ตอนนี้เราต้องพัก ให้คนเดินข้ามสะพานนี้ไปเพราะว่ารถไม่สามารถจะข้ามได้สะพานมันเก่ามาก แต่รถก็จะไปรับในฝั่งนู้น นี่คือแม่น้ำยังซีเจียงซึ่งจะไปถึงไอ้หุบเขาเสือกระโจน
อืม
ตามผมมาครับ
เราต้องเดินข้ามสะพานนะครับ นี่ครับทางเข้าหุบเขาเสือกระโจน จากตรงนี้เราจะเดินไปประมาณ สามจุดห้า กิโล ก็คือ สามกิโลครึ่งนะครับ นะครับ ทางที่จะเข้าไปหุบเขาเสือกระโจน ครับข้างบนนะครับเป็นถนน ถนนที่จะไปชังกรีล่า เห็นไหมครับนี่คือทางเดิน นักท่องเที่ยว เราก็เดินกันมา เรื่อยๆนะครับ นี่ก็ใกล้จะถึงแล้ว อีกไม่ไกลเท่าไหร่ เห็นไหมฮะ ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่ง เราก็เดินมาใกล้ๆ นี่คือหุบเขา เสือกระโจนทางเข้านะครับ เราก็ถึงแล้วนะครับหุบเขาเสือกระโจน เสือจะกระโจนตรงนี้ นะฮะ เป็นช่องแคบตรงนี้ นี่นะครับ เขาเสือกระโจน น้ำไหลแรงมาก นี่นะครับหุบเขาเสือกระโจน ครับนักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวมาเยอะเลย นี่นะครับแล้วก็ลงมาใกล้ๆแล้วลงมาจากข้างบน น้ำดังมาก ครับ เราลงมาจากข้างบนโน้น ครับ นี่นะครับหุบเขาเสือกระโจน ความยิ่งใหญ่ ครับลูกทัวร์เราสองคน นะครับเห็นเสือไหมเสือ เสือกระโจน เสือกระโจนนะฮะ